วัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับและสมาชิกทุกท่านทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับแนวทางสถิติสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับอ่ะตัวนี้จะเป็นเด่นวิ่งบนนะครับเนาะอ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนดีกว่าเนาะ อ่ะคำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น วิ่งบนนะครับอ่ะสูตรในการคิดคำนวณนะครับหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกสามและบวกสองนะครับ อ่ะมาเริ่มเลยนะครับเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสาม เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่นะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกสาม สอง ศูนย์ สองตัวล่างออกเก้า แปดนะครับอ่ะสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับสอง มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สามบวกกับแปดบวกกันสองครั้งแปด สอง สิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสองบวกสองเป็นยี่สิบสี่นะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกศูนย์ สี่ หนึ่ง สองตัวล่างออกหนึ่ง ศูนย์นะครับอ่ะสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับสี่ มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ศูนย์บวกกันกี่ครั้งเท่ากับศูนย์นะครับเราก็จะได้สาม สามบวกสองได้ ห้านะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ แปด สาม ห้า สองตัวล่างออกสอง ศูนย์นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะสาม มาแล้วก็ห้า ก็มานะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ แปดบวกกับสองบวกกันสองครั้งเป็นสี่ แปดบวกสี่เป็นสิบสองบวกสามเป็น สิบห้าบวกสองเป็น สิบเจ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับสามตัวบนออกห้า ห้า หนึ่ง สองตัวล่างออกสี่ แปดนะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับห้า มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะแปดบวกกันสองครั้งแปด สอง สิบหกนะครับสิบหกบวกห้า สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหกนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ อ่ะฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกเก้า สี่ ห้า นะครับสองตัวล่างออกหนึ่ง แปดนะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับสี่ มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะแปดบวกกันสองครั้งสิบหก สิบหกบวกเก้า สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้าบวกสามเป็นยี่สิบแปดบวกสอง บวกสองนะครับเป็น สามสิบนะครับเราก็จะได้เด่นแปดกับศูนย์นะครับท่านผู้ชม นะครับตัวนี้เป็นสถิติเนาะ ฮานอย เด่น วิ่ง บนวันที่ สิบสามขีดหนึ่ง สองขีดสองห้าหกสามนะครับเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับทั้งสมาชิกใหม่และเก่านะครับอ่ะที่เข้ามาทำการรับชมเนาะคลิปการคลิปนวลในวันนี้นะครับอ่ะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมนะครับขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกๆคนนะครับเนาะ อ่ะนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้นะครับเพื่อสนับสนุนนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณครับและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็ไม่รบกวนเวลาของสมาชิกแล้วเนาะนะครับวันนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกๆคนนะครับไว้เจอกันนะครับ อ่ะในช่วงเย็นๆเนาะเออสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ